น like ี่บฟองเฮัิเฮาครั้ยเฮ้เผาอ้ย้ยเฮ้ยเเน้้ยเฮอ้้

เต้าเ้แกอนี้ให้แก๊แก๊สกระเป๋าด้วยล้วชาร์จมาก็ครูก็แค่ดูว่าตแก๊สกระเป๋าจบครับจะทำ้มยันใี่เสร็จโวยโวยอืมอหลายอันเลยคนคนละคนละคนเลยเรั้นมันรอแก๊อเดียวไม่ไหวหรอก